มา เดินตามหาข้อต่อ หลุดและได้แค่นี้ครับทุกท่าน เอ้า
อืม
มายังไม่ถึงบ้านเลย กึกกึกกึก
โซ่
ไปซะแล้ว โซ่รถค่อยไปซะแล้ว
โอ้
โอ้ยโซ่หลุดโซ่ขาดโบไม่หลุดแหละโซ่ขาด
ย
เหลือแต่ข้อต่อนี่เดินหาเมื่อกี้นี้ได้สักนี้ กลับยังไม่ถึงบ้านเลย
เกือบบ่ถึงบ้าน
มันหนักอ่ะ มันหนักอ่ะบรรทุกบรรทุกเยอะเยอะเกินหนุนบรรทุกดอกดินนี่เยอะเกินแล้วก็บรรทุกคน
จ้า
เออโซ่ขาดเลย โอ้ my god นี่แหละข้อต่อมันเดินหาเห็นข้างนึงอ่ะ ชักอยู่ทางใด ไม่เห็น มี มีเรื่องตลอดมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอดไปไปไปเข็นกลับเลยบ้านเราอยู่แค่นี้เอง
คุณ คุณกับรถเป็นแนวนี้ใครไม่น้ำมันมดกันดูดินี่
นี่ เออไม่น้ำมันรถหมดเดี๋ยวก็โน่นนี่นั่นโอ้โหมีเหตุการณ์ให้ตื่นเต้นตลอดเลยทุกท่าน
ดีนะไม่ขายกลางทางเมื่อกี้มันกึกกึกแล้วอะ
อืม กึกกึกกึกไอเราก็นึกว่าอะไร ปัดโท โซ่ขาด ไปไปนี่บ้านอยู่นี่เข็นกลับบ้านละ เดินกลับเอาคุณเธอ ดีนะมันใกล้นะครับ ถ้าไกลเรียบร้อยเลย โอ้ต้องได้ซ่อมหรือว่าได้ซื้อใส่ใหม่เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อน ข้อต่อมันหายอ่ะไม่แน่ใจว่าต้องซื้อใหม่ไหมหรือว่าต้องซ่อม บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ละ โดนอีกแล้วค่อยโดนอีกแล้ว <laughs> ฮะ อืม มา
เชือกพันละฮะ
เอาไปแก้ไปเดี๋ยวเอารถไปเก็บก่อนครับ โอ้ my god มีเรื่องให้ตื่นเต้นตลอดเลย แม่ ไปก่อน เรียบร้อยดี โดนไปแล้วหนึ่งเส้น สำหรับ โซ่ของเรา กลับมาถึงบ้าน จานดาวเทียมอเนกประสงค์ใช้เป็นที่ตากปลาตากผ้า ตากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มัดวัวด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย อเนกประสงค์จริงๆเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอแล้ว คุณปุ้ย ดีใจ ดีใจเริ่มอ้วนแล้วคุณปุ้ยแล้ว ตัวโตแล้วจะโตกว่า คุณปุ้ยแล้วตอนเนี้ย แต่ก่อนตัวกระติดเดียวเนาะ
อืม
ตัวเล็กนิดเดียวนะตอนนี้เริ่มโตแล้ว เขาคอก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  คอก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  เออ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 ไปคอกแล้วเย็นเย็นแล้ว มามามาจอยกันจอยกัน ครับ เกาะคอกวัว นี่ไงปุ๋ยยางรถที่ว่าจะไปปลูกอะไรอ่ะ กองไว้ก่อน แยกไว้ก่อน ดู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 เสร็จละ
เสร็จแล้วเอาไปที่ร้านแล้วอันนึงโอ้ยอยู่นี่อีกสองเนาะ
เออ
เออ
เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียว
จะขนไปตกแต่งหน้าบ้าน
นี่ปุ๋ยนี่นี่ เดี๋ยวว่างๆเขาจะพาเคลียร์ใส่กระสอบไว้อยู่นี่ ดูของดีใจตัวเดียวนะครับ กองเบลเลอร์เบลเลอร์เทอร์มันเลื่อนทึก
อืม
ไป
ยุงละ
ยุง ยุงยุงยุงแบบต้องใช้อินเทอร์เน็ต ยุงลาย วิกวิกวิก วิกวิก แหมจะรับมุกให้หน่อยก็ไม่ดีอ่ะก็กลับมาถึงบ้านนะครับก็มาขับรถมาไม่ถึงบ้าน โซ่ขาดเกือบถึง
เอออยู่ในบริเวณบ้านแล้วแต่ไม่ไม่ถึงที่
ทำไงได้อะ ก็รถเรามันเก่า รถก็เก่าคนก็
เก่า
แก่
นะ
อืม <laughs> ครับขอบคุณที่รับชมครับ ก็มาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะซ่อมรถหรืออะไรยังไงก็ค่อยว่ากันเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บาย ดีดิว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